สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher กุ้งอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเราไปร้องเพลงกันก่อนค่ะ
ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล ชุมชนของเราน่าอยู่ หนูหนูช่วยดูแล รักษา ทิ้งขยะลงถัง ให้งามตา มาเถิดมา เราช่วยกันดูแล
ชุมชนของเรามีสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านของเรา มีอะไรบ้างนั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ Temple วัด โบสถ์ มัสยิด แต่ละชุมชนจะมีศาสนาที่แตกต่างกันค่ะ ในชุมชนของเรามี School โรงเรียนค่ะ Hospital โรงพยาบาลค่ะ ในชุมชนของเรามีบ้านหรือหมู่บ้านหลายหลังค่ะ และมี Park สวนสาธารณะไว้พักผ่อนและออกกำลังกายค่ะ ภายในชุมชนมีบุคคลมากมายประกอบอาชีพแตกต่างกันค่ะ เราจะต้องดูแลชุมชนให้สะอาดสวยงามอยู่เสมอ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ หน้าที่ 17-21 ค่ะ แล้วพบกับ Teacher กุ้งได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ See you again.